เนียนมากอ่ะแล้วดูข้างนี้ข้างนี้เราจะเห็นเลยว่าเห็นป่ะอย่างรอบดวงตาอย่างเงี้ยมันจะยังมีความแบบ
มาก ค่อยๆสัมผัสนะคะพี่ชาติค่อยๆสัมผัสนะ
คล้ำอยู่เดี๋ยวน้องฉัตรจะ ได้เลยค่ะ
ซูมสิอ่ะซูม
น้องยิว
ห้ามสัมผัสแรงนะ
อ่ะ
ไหนพี่ดูสิ
ดูเสียง
ไม่เสียงอ่อนเสียงหวาน
แก ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ หนูแบบว่า ตกใจนะ
ขอยืดเวลาได้ไหม
โอ้ my god เจนโอ
ขอยืดเวลาได้ไหม เนี่ยนะครับสำหรับใต้ตาเนี่ยเราสามารถลงเป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วยนะก็คือกดลงไปเลย
อืม
แบบนี้นะครับ
พี่ฉัตรซื้อบูธ2 ล้านนะที่รักโอนแล้ววันนี้
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอนแล้วโอนแล้วโอนแล้ว
นี่แหละคนที่สวยและรวยมาก
ใช่ไหมล่ะ
แล้วแกมีเซอร์ไพรส์ที่บูธแต่พูดไม่ได้
พี่อ่ะไม่ใช่ว่าสวยแล้วรวยมากแต่พี่ขอบอกตรงนี้เลยว่าพี่มั่นใจในตัวยิวและเจนนี่มาก
โอ้ขอบคุณครับน่ารักมากเพราะพี่ฉัตรเป็นคนที่เห็นเราตั้งแต่วันที่เราแต่งงาน
โอ้ยชิบหายแล้วพูดขนาด ฟังนะพี่ฉัตรหลุดค่าบูธตั้งแต่ไลฟ์แรกแล้วค่ะไม่รู้กี่ล้านวันนั้นอะ
โอ้โหก็รีบเลยอ่ะเพราะว่าเอาจริงๆป่ะอ่ะพูดตรงๆนะว่าทุกวันเนี้ยที่กระแสไลฟ์สดเนี่ยใน TikTok อ่ะทุกคนมันก็มาจากยูป่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ายูไม่ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถหาเงินได้เกือบพันล้านอ่ะ
ก็วันนั้นที่แต่งหน้ากันที่งานป้านกก็พูดให้พี่ฟังแล้ว
แต่พี่ไม่วันนั้นอ่ะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเจนนี่สอนจริงเจนนี่บอกพี่ชายมาไลฟ์สดสินู่นนี่นี่ TikTok เขาแบบนู่นนี่นั่นแต่เราก็ยังแบบไม่ได้สนใจไงเพราะเราไม่ได้เห็นภาพป่ะ
วันนี้เอามา
เพราะพี่มัวแต่สนใจยิวไงวันนั้นอะ
อ่ะแน่นอน
เอา
จริงๆแต่งหน้าเจนนี่อะไรนะ
แม่ อะ
5 นาที
5 นาทีหน้ายิว5
อ่า
แต่งหน้ายิว10 นาที
ชั่วโมงโอ้
ครึ่งชั่วโมง
โลด
มันก็แต่งสวยมาก
เฮ้ย
อุ้ยวันนี้ไม่มีไฮยาเนาะ
ทุกคน
วันนี้ไม่มีไฮยาสิ
วันที่ 5ได้ไหม
ไม่มีหลายวันเลยพี่อ่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวมีบาวอิดมา
อ๋อก็วันละ2ตัวใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมีบาวอิดใบน้องฉัดมาดินสอเขียนคิ้วเดี๋ยวมีแจ๊บโทนเนอร์
อ้าว
เดี๋ยวมีวันที่ 5แล้วก็7
แพดมา
8 9 10 11
ใช่11มี
อันนี้เหรอคะ โอ้ จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
ทุกคนเอ้ย10 10 10 10 10 10
พี่การ11 ลงคิวพี่ฉัตรยังอ่ะ ขอคิวนะไม่มี11
10 10 10
ขอดูหน่อยคิวหนู
ทุกคนวันที่10เดี๋ยวเรามีนัดกันอีก
อุ้ยดูหน้ายิวแบบออร่ามากนี่เขาเรียกว่าออร่าดาราที่รัก
เฮ้ยเธอ นี่อันนี้
จริงๆถ้าผมตอนผมใช้เองอ่ะผมแบบตบตบตบแล้วก็เสร็จแล้วนะ
แล้วก็เอาแก้มอันนี้เป็นลิปได้ด้วยแล้วก็เป็นแก้มได้ด้วย
พี่การ เรียกพี่การให้หน่อยทำไมคิวพี่ฉัตรวันที่10ไม่มี
อ้าว
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง
โอ้เดี๋ยวหาเวลาว่างเอานะนี่มีแค่นี้แล้วนะ
ได้ ฮะ
ดูคิวว่างอ่ะ
เอา ตอนนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ได้ป่ะ ได้ป่ะ
อุตส่าห์ล็อกไว้จะเอาเองให้พี่ก็ได้
เอาหรอก็ให้นิดเดียวก็ได้อ่ะแหม
แบ่งกันแบ่งกัน
มาคนละนิดหน่อย
มันจะชมพูหรือเปล่า
มันไม่ชมพ
ไม่ป๊าพี่ฉัตรูทำดีมากไม่เหมือนบูม
แล้วชม
<laughs> เร็วๆ1 นาทีสุดท้ายนะตอนนี้ยอดขายพุ่งมากแล้วอุ้ยตอนนี้จะ1.3
คนดูสิผู้ชายก็แต่งหน้าได้เห็นป่ะ
ล้านแล้วพี่ฉัตร
คือเวลาเราลงรองพื้นนะแนะนำนะว่าค่อยๆแทปแล้วจริงๆมันเกลี่ยง่ายจริงๆทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยพูดตรงนะยิวยังไม่ได้ทาบำรุง
ใช่ครับ
แล้วลงเนี่ยลงบนผิวที่แห้งๆนะแต่ก็คือเกลี่ยไม่เป็นคราบอาจจะนี่ดูหน้าใกล้ๆ
อืม
ดูสิ
เธอหน้าเนียนอยู่นะ
อุ้ยหล่อมาก โอ้ยหล่อมาก อ่ะค่ะพี่ฉัตรเชิญต่อเลยค่ะ
ตบมันตบมัน
อ่ะขอ100 ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมีพี่
แต่ลงลิปกลอสนิดนึงลงลิปกลอสอ่ะลงลิปในนี้ก็ได้
นี่พี่แต่งเร็วมากเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้แต่งอะไรเลย พี่ใช้ใจ
อ่ะในระหว่างให้คนกด 50 ออเดอร์ เราจะเปิดอันนี้รหัส
คือปกติเวลาผมเห็นแกแต่งผู้หญิงอ่ะแกไม่ได้แบบ
ขอรหัสของ
ไม่ได้แตะหน้าเยอะขนาดนี้นะ
อ่ะพี่บูม
ไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคหรือว่าอะไร แต่เวลาแกแต่งผู้ชายแกจะแตะหน้าเยอะเป็นพิเศษ
Oh my god Jane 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 พี่จะซื้อพวงมาลัยไปไหว้หนูจ้ะ
ไม่
หน้าเมื่อกี้ดูเป็นนายอิจฉามาก
ถ้าใครหาบูธพี่ฉัตรไม่เจอนะ ฟังตามเพลงนี้เนาะ
ใช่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 เอาจริงๆนะ คุ้มแล้ว60,000ที่เสียไป นี่พูดเรื่องจริงนะ
จริงปะ
เธอ
แล้วไหนจะทำ
พี่จะบอกว่าเพลงเนี้ยแต่งเสร็จตั้งแต่เจนไลน์แรก ๆ นะ
แต่ไม่ได้เจอกัน
พี่ลง cover แล้วจริง
นู่นแม่ดวงดาวเต้นใหญ่เลยเมื่อกี้แม่สวัสดีค่ะ
ๆอ้าวแม่สวัสดีค่ะอุ้ยได้เจอแล้วแม่ดวงดาวในตำนาน
โอ้ยบูมวิกเข้ากับหน้ามาก
แม่ดวงดาวในตำนานที่นี่จะให้ดูอันนี้ นี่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 พี่เต้น cover แล้วเจนนี่ให้ดูให้ดู
พี่ฉัตรตัว palette ค่ะได้ล้านหนึ่งนะ
ฮะ
โอ้ my god
Oh my god
โอ้ my god
ว่าเลยค่ะได้
นี่ค่ะดูของจริง
ถามจริงอุ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ก็ทำถึงเกิน คุณเล็กบอก บูมเป็นอะไรคะวันนี้ วันนี้น้องบูมแต่งหน้าธีมโมนาลิซาภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะฮะ เข้ามาเจออ่ะคุณป้าลูซี่มาแล้วมารอแล้ว
เดี๋ยวเรามากันใหม่วันที่5เนาะ
ได้ หมดเวลาแล้วเนาะ
เต็มเลย
ทุกคนทุกคนมันหมดเวลาแล้ว
เอาวันนี้พี่ฉัตรคุยจ้อไปทั้งหมด1,300,000 บาท
โอ้ my god หุย
นี่ขนาดมาแค่2ตัวนะ ถ้ามีไฮยงไฮ
เธอเอาจริงๆป้าเมื่อกี้เรานั่งไลฟ์กี่นาทีอะ
10 นาที
หรอทำไมมันรู้สึกเร็วจังเลยอะมันเร็วมากเลยนะ
พี่นึกว่า2 นาทีเหรอแต่พี่ฟุกก็รู้สึกช้ามาก
จริงเหรอพี่รู้สึกเหมือนเรานั่งกันอยู่แค่เมื่อกี้เหมือน5 นาทีอะ
โอ้
เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเอาจริง
โอเควันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
วันที่5พี่ฉัตรจะมาแต่งเจนยิวบูมเป็นชุดไทยลอยกระทง
ธีมลอยกระทง
นัดบ่ายโมงนอกรอบเนาะ
ใช่แต่ว่าวันที่ 5 คืออาจจะก็คือเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่า
เช็คก่อนเดี๋ยวเราคุยกัน
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีวันที่ไหนนะ7
7 8 9
7 8 9 10
ไม่มี 11
เออใช่
11ไม่
ได้ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวรออย่าอยู่กันก่อนนะ
ค่ะ
ทุกคนบอกเลยว่าต่อจากน้องฉัตรก็คือแบบ
พี่ แม่ดวงดาว
หนุ่มหล่อมากแล้วก็คุณแม่ดวงดาวในตำนาน
แม่ดวงดาวก่อน ในตำนาน
ได้เจอแล้ว
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ฝากแคปให้รูปให้เราด้วยได้ไหมโอเค เอาเอแคไปกินต่อแล้ว
สวัสดี
ได้ค่ะ
อันนี้โทรศัพท์พี่